เล่นหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวมามี่จะอ่านหนังสือ วันนี้เอาชอล์กมาว่าจะขีดให้นับให้กระโดดลงใส่ เธอจะเล่นแต่หินแต่ดินแต่ทรายอย่างนั้นวันนี้ เพราะว่าถ้าชวนเล่นหลายอย่างนะเด็กชายคำฟ้าคือแบบว่า แรงเยอะมาก ถ้าชวนเตะบอลก็คือเตะไม่หยุดอะ หนูตักโยนไปไหนแล้วลูก อย่าโยนโดนหมามีนะ โดนหมามีนะ ไม่ต้องอ่านหนังสือสอบ ตักใส่เครื่องบินสิลูก เห็นไหมเครื่องบินนะลูก อือฮึตักใส่ไปเลยนั่นแหละเครื่องบิน แล้วเดี๋ยวมามีจะพาทำนะครับ